อากาศ <laughs> อากาศ เย็น ฤดู ฤดูใบไม้ร่วง ฤดูใบไม้ผลิ หิมะ สกี อยาก โอเค
แล้วก็อยากใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวลองเขียนดูนะ
Yeah.
อ่ะ ฤดูฝน
For fun
ฝน มาละ
For fun
อ่ะ for fun เหรอ ฝน for fun หรือ for ฝา
for ฝา wait for ฝาเขียนแบบไหนนะ
<laughs> for ฝาเขียนยังไงนะ ยังไงนะ ลืม for ฝาได้ไงนะ
หางยาวหางสั้น
อ่ะ
หัวเข้าหัวออก
ฟอฝาหางยาวหรือหางสั้น อ่ะ เขียนให้ดู4ตัวแล้วกัน คิดว่าเป็นตัวไหน มี1ใช่ไหม 2 3
อีกอันนึงคืออะไรอ่ะ พอพึ่ง
อ่ะ 4
ไม่ต้องเอาพึ่งสิแค่เอาตัว for
<laughs> อ้าว ถ้างั้น อ่ะ ให้ลบ2ตัวนี้ออก อ่ะ ตัวไหน
อ่า ฝามันต้องปิด หัวปิด อัน
ฝามันต้องปิดหัวปิด
ฝั่งนี้
อ่ะ โอเค ถ้างั้น
หัวเข้าใช่ไหม
น่าจะใช่นะ ฝามันต้องปิดหม้อใช่ไหม เออหัวมันต้องเข้า
Yeah
นะคะ
คิดถูกหรือคิดผิดดิ
<laughs> คิดถูกหรือคิดผิด <laughs> ฉลาดนะเด็กคนนี้นี่
ฝน